วันนี้นะออเดอร์นะคะ แค่ส่วนหนึ่งของวันนี้นะคะ แพ็คถุงมือถุงเท้าสุดคุ้มนะคะ แพ็คใหญ่จุใจแบบนี้นะคะ คุณแม่จะได้ถุงมือถุงเท้าไปทั้งหมดถึง หก เซตแบบนี้เลย ที่หนูถืออยู่นี่นี่นะคะ คือของน้องผู้หญิงนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเรามีของน้องผู้ชายด้วย และก็ต้องบอกอีกว่าอันนี้แค่ส่วนหนึ่งของที่จะส่งวันนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ แบบนี้เลยนะ เยอะมากนะคะ ถุงมือถุงเท้าของร้าน bene baby เรานะคะ แพ็คใหญ่จุใจแบบนี้นะคะ แบบนี้ อันนี้ที่ถืออยู่เนี่ยของน้องผู้ชายนะจ๊ะ ได้ไป หก เซตแบบนี้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะจ๊ะคุณแม่จ๋าแบบนี้เลยนะคะ เนาะ ผ้าเราอ่ะเป็นผ้าคอตตอนนะคะ ผ้าฝ้ายนะคุณแม่เป็นผ้าเกรดเดียวกับที่ใช้เย็บเสื้อผ้าเด็กแรกเกิดเลยนะ เออ ก็คือผ้านุ่มมากจริงๆนะคะ รีวิวนะคะ รีวิวก็ดีด้วยนะคะ คุณแม่ได้รับไปก็ถูกใจนะคะ กลับมารีวิวกันให้อย่างล้นหลามเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะกับตัวนี้เลยจ้ะนะคะ ถุงมือถุงเท้านะคะ แพ็คใหญ่จุใจแบบนี้เซ็ตหกคู่นะคะ แบบนี้นะ ในราคาเพียง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางเลือกเพศได้ค่ะ ว่าจะเป็นของน้องผู้ชายหรือของน้องผู้หญิงนะจ๊ะ